สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับฝากกันด้วยทั้ง2ลิงก์นะครับ เรามากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของราล์ฟ รังนิกนะครับ ก็เป็นการเช็คความพร้อมก่อนเกมวันเสาร์ก็คือคืนนี้ด้วยนะครับ แมนยูเนี่ยมีโปรแกรมนะครับในคืนวันเสาร์ที่7พฤษภาคมก็คือคืนนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยนะฮะคู่ระหว่างไบรตันพบกับ Manchester United ที่เป็นทีมเยือนนะครับ เวลาตามนี้นะครับ ส่วนเรื่องของความพร้อมเนี่ยนะครับ ซึ่งราล์ฟ รังนิกได้มีการให้สัมภาษณ์ล่าสุดครับตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยกลับมาลงซ้อมแบบเต็มรูปแบบได้แล้วนะครับ ทั้งสัปดาห์แล้วก็พร้อมใช้งานในเกมคืนนี้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วในรายของเอดินสันคาวานี่ก็ซ้อมได้แล้วตามปกตินะครับแต่ว่าคาวานี่เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นเป็นตัวจริงนะครับ น่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็คือมีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บหรือว่าไม่พร้อมเพิ่มเติมนะครับก็คือ ในรายของมาคาร์ฟอร์ดนะครับที่มีอาการป่วย แล้วก็ไม่ได้ร่วมการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เลยนะครับ ส่วนในรายของเอริกบายี่เนี่ย ต้องมีการเช็คกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าบายี่ได้มีการแจ้งไปยังแพทย์ของทางสโมสรนะครับว่ามีอาการบาดเจ็บอีกแล้วนะครับทำให้ต้องมีการตรวจสอบอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะมีการ confirm นะครับอ่ะนี่คือการยืนยัน จากปากของราล์ฟ รังนิกนะครับเรื่องของ สภาพทีมที่เราจะเจอกับทางไบรตันนะครับในคืนนี้ก็อย่าพลาดชมนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่ในเรื่องของเจสซี่ลินการ์ดนะครับลินการ์ดมีการเล่นข่าวกันออกมา จากพี่ของลินการ์ดนี่แหละที่แบบมีการโพสต์เนาะว่า ทางสโมสรทางราล์ฟ รังนิกเนี่ยไม่ให้ความเคารพต่อน้องชายเลยนะครับเพราะว่าลินการ์ดเนี่ยอยู่กับสโมสรมาหลายปีนะฮะแต่ว่า ไม่ได้แบบมีการส่งลงเล่นในเกมนัดสุดท้ายในบ้าน ของซีซั่นนี้นะครับเกมสุดท้ายในบ้านของซีซั่นนี้นะ ซึ่งมันก็เหมือนกับ ปฏิบัติต่อลินการ์ดไม่ดีอะนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะมันก็เลยมีกระแสกันออกมาเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องราวดราม่า แฟนบอลก็มีการคิดเห็นแบบเป็นสองฝ่ายนะครับ ล่าสุดเนี่ยราล์ฟ รังนิกก็ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะครับว่าทำไม ที่ผ่านมาเนี่ยถึงไม่ตัดสินใจส่งลินการ์ดลงเล่นเป็นการสั่งลาแฟนบอลในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเพราะว่าลินการ์ดก็ยังไงก็ย้ายทีมอยู่แล้วนะครับสัญญาจะหมดแล้วนะครับก็ยังไงก็ต้องย้ายนะฮะ ราล์ฟ รังนิกเนี่ยได้มีการกล่าวว่าเรื่องแรกเนี่ยในมุมมองเขาเนี่ยก็คือทางลินการ์ดเนี่ยก็ที่ผ่านมาได้รับโอกาสเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็คือเกมที่พบกับ chelsea เนี่ยลินการ์ดเนี่ยเป็นคนติดต่อมายังที่สโมสรแล้วก็พูดคุยกับตัวเขาเองก็คือคุยกับราล์ฟ รังนิกนะครับว่า อยากให้มีการปล่อยตัวนะครับออกจากการฝึกซ้อมหรือว่าออกจากทีมได้ไหมนะครับราวๆ 1-2 วันเพราะว่ามีปัญหาส่วนตัวนะครับเรื่องของครอบครัวที่เราได้เห็นข่าวที่ราล์ฟ รังนิก confirm มานะครับหลังเกมแล้วก็ทางสโมสรก็อนุญาตให้ลินการ์ดเนี่ยได้มีการเดินทางออกจากสโมสรได้นะครับ แล้วก็ยังมีเหตุผลในเรื่องของการเปลี่ยนตัวได้3คนด้วยนะครับซึ่งถือว่ามันเป็นเรื่องที่โชคร้ายมาก ลีกอื่นๆเนี่ยมันเปลี่ยนตัวได้5คนกันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันเปลี่ยนได้3คนซึ่งราล์ฟ รังนิกเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าเขาต้องตัดสินใจส่งผู้เล่นลงนะครับมันก็มีสล็อตที่ไม่สามารถลงเล่นพร้อมกันได้แบบจำนวนมากนะฮะต้องเลือกระหว่างคาวานี่ลินการ์ดแล้วก็อเลฮันโดกานาโชลงเล่นนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ส่งคาวานี่ลงเล่นไปนะครับด้วยเหตุผลอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับถ้า มีการไม่ส่งคาวานี่ลงเล่นเนี่ยนะครับก็จะมีคน มีการพูดคุยกันหรือว่ามีการโพสต์ว่าไร้คลาสอีกนะครับที่ไม่ส่งคาวานี่ลงเล่นแล้วก็รวมถึงก็จะมีการโพสต์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของดาวรุ่งนะครับที่ราล์ฟ รังนิกไม่กล้าที่จะส่งดาวรุ่งลงสนามก็เลยส่งอเลฮันโดกานาโชเนี่ยลงเล่นบ้างนะครับ ด้วยความที่เปลี่ยนได้3คนครับแล้วก็มีการเปลี่ยนไปแล้ว2คนแล้วเนี่ย หรือมีการเปลี่ยนแปลงคนแรกไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องตัดสินใจนั่นแหละนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็ตัดสินใจแบบนั้นนะครับ การตัดสินใจเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันอาจจะถูกใจกับคนบางกลุ่มแล้วก็ไม่ถูกใจกับคนบางกลุ่มก็ได้ มันเป็นเรื่องปกตินะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลนะครับที่เขาจะต้องตัดสินใจมันนะฮะนี่คือคำอธิบายของทางราล์ฟ รังนิกนะครับที่ได้มีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของลินการ์ดเหตุผลสำคัญทำไมถึงไม่ส่งลินการ์ดลงเล่นเกมสุดท้ายในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับเกมสุดท้ายในบ้านนะ เกมสุดท้ายนะสุดท้ายในบ้านของซีซั่นนี้นะครับนะ โอเคชัดเจนกันดีนะครับ ส่วนเรื่องที่นักข่าวโยงไปในเรื่องของการพูดคุยกับทางเอริกเทนฮากหรือยังนะครับก็มีการถามวนเวียนอยู่นั่นแหละนะครับทางราล์ฟ รังนิกก็ตอบนะครับตอบทุกครั้งนะครับเขาบอกว่าเราจะมีการพูดคุยกันอย่างแน่นอนนะครับเมื่อจบซีซั่นนะครับซึ่งก็ได้มีการติดต่อเอาไว้แล้วนะครับว่าพอจบซีซั่นเนี่ยจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการปรับปรุงทีมแนวทางของทีมนะครับอะไรต่างๆแหละที่จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเกี่ยวกับสโมสรแมนยูนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้จะไปคุยกับทางเอริกเทนฮากเนี่ยมันก็ ไม่ใช่สิ่งที่ดีสักเท่าไหร่นะครับเราต้องเข้าใจด้วยว่า สโมสรแมนยูก็ยังมีภารกิจอยู่นะครับเทนฮากก็ยังมีแนวทางหรือว่ายังมีเส้นทางเรื่องของการคว้าแชมป์ลีกดัตช์อยู่นะครับเราจะไปรบกวนเขาไม่ได้แต่ว่าหลังจากจบซีซั่นเนี่ยคอยมาว่ากันนะครับ ส่วนทางด้านของเอริกเทนฮากเองเนี่ยก็ไม่พอใจนะฮะซึ่งนักข่าวก็ไปถามย้ำเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับอนาคตก็คือการมารับงานคุมทีมแมนยูนั่นแหละทั้งที่ มีการ confirm ไปแล้วนะครับซึ่งมันเป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเหมือนกับราล์ฟ รังนิกนี่แหละนะครับนักข่าวก็เข้าไปถามนะครับ เทนฮากเนี่ยก็ออกแนวแบบหงุดหงิดนะครับว่าคำถามเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นคำถามเกี่ยวกับอนาคตของผมนะครับซึ่งมันไม่ใช่ช่วงเวลานี้นะฮะ และถ้าเกิดพวกคุณอยากถามเนี่ยคุณก็ถามเกี่ยวกับอาแจ็คได้ไหมนะครับที่จะมีโปรแกรมสำคัญ ลงสนามในช่วงสัปดาห์ที่สำคัญนะครับแล้วก็เขาเนี่ยต้องการโฟกัสเกี่ยวกับอาแจ็คเท่านั้นในเวลานี้นะฮะความสนใจก็คืออยู่ที่อาแจ็คนะครับซึ่ง Manchester United เนี่ยเขาไม่สามารถอธิบายได้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับหรือว่าหลังจากจบซีซั่นนะครับ ก็เป็นการเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวของเอริกเทนฮากนะนักข่าวเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับที่ไปจี้ถามนะครับทั้งที่ข่าวมันก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของการ confirm แทนว่าจะให้เอริกเทนฮากเนี่ยมีสมาธิอยู่เกาะกับทางอาแจ็คนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดครับล่าสุดก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ จากผลงานที่เป็นเดอะแบกเลยนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็ได้รับรางวัลกันไปยินดีกับพี่โดเราด้วยนะครับส่วนเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่มีการเล่นกระแสกันออกมาครับก็คือเทเลกราฟเนี่ยมีการเล่นข่าวกันออกมาว่า เอริกเทนฮากต้องการให้คริสเตียโนโรนัลโดอยู่กับ Manchester United ต่อไปนะครับซึ่งเขาจะเป็นนักเตะคนแรกๆนะที่เทนฮากเนี่ยจะเข้าไปพูดคุยด้วยหลังจากที่เทนฮากมาถึงที่สโมสร Manchester United อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าสโมสรจะมีแผนงานแผนการสร้างทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามหรือว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปแต่ทางโรนัลโดก็ยังเป็นส่วนสำคัญของทีมได้นะครับยังคงเป็นส่วนสำคัญ ภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่ก็คือเอริกเทนฮากรวมถึงถึงแม้ว่าจะมีการซื้อกองหน้าเข้ามาใหม่อย่างน้อยคนถึง2คนก็ตามแต่ว่าโรนัลโดก็ยังสำคัญนะครับนี่คือการเคาะประเด็นกันออกมาจากเทเลกราฟนะครับ ส่วนในเรื่องของฮันนิบาลเมสบี้นะครับที่ช่วงนี้ มีหายไปบ้างนะครับซึ่งมีการเปิดเผยจาก ESPN แล้วก็อีกหลายสื่อในอังกฤษเลยครับที่มีการตีข่าวไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ว่ากันว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ยไม่ค่อยพอใจเกี่ยวกับผลงานทัศนคติส่วนตัวของฮันนิบาลเบสบี้สักเท่าไหร่ โดยเฉพาะในเกมแดงเดือดที่แมนยูพบกับ Liverpool นั่นแหละ โดยมองว่า เมสบี้เนี่ยเข้าบอลโฉงชางอันตรายจนเกินไปนะครับทำให้ทีมเนี่ยอาจจะเสียเปรียบได้ ก็เลยทำให้ในเกมถัดมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเมสบี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวเลือกนะครับแล้วก็มีการ์นาโชขึ้นมานะฮะ ขึ้นมาแบบโดดๆคนเดียวนะครับแล้วก็ทางเมสบี้ก็ส่งลงไปเล่นในชุด U23 เหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นการดัดนิสัยนะฮะ เพื่อเป็นการปรับทัศนคติส่วนหนึ่งด้วยว่านายเนี่ยไม่ควรเล่นแบบนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปทำให้นักเตะฝ่ายตรงข้ามมีอาการบาดเจ็บหนักก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อีกนะครับรวมถึงอาจจะโดนใบแดงโดนนู่นโดนนี่อีกนะฮะมันไม่ควรเป็นแบบนั้น นะครับก็เอาไปขัดเกลากันก่อนนะครับอันนี้คือกระแสกันออกมานะครับยังไม่มีการ confirm เนาะแต่ว่าอนาคตมีไหมผมว่า เมสซี่มีอนาคตที่ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็ต้องไปขัดเกลาให้มันอยู่ในร่องในรอยนะฮะให้อยู่ในความพอดีอะไรประมาณนั้นนะครับก็เด็กอายุยังน้อยด้วยนะครับเราต้องเข้าใจนะฮะมันยังมีเวลาพัฒนาตัวเองปรับตัวเองอีกหลายปีนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็โยงมาที่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะขาเข้ากันหน่อยนะครับเป็นข่าว gossip ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งมีรายงานกันออกมาจาก ESPN นะครับโดยที่แมนยูเนี่ยเชื่อมโยงไปในส่วนของนักเตะอย่างฮูโก้เอกิติเก้นะครับเป็นศูนย์หน้าของสโมสรแรงนะครับซึ่งตามรายงานกันออกมาเนี่ยว่ากันว่าแมนยูเนี่ยได้มีการเข้าไปสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวฮูโก้เอกิติเก้แล้วนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นทางไบเอิร์นมิวนิกเนี่ยก็ให้ความสนใจมาอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนะครับเป็นตัวเต็งมาก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งฮูโก้เนี่ยจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ15ล้านยูโรได้นะครับถือว่าไม่แพงจนเกินไปนะฮะ ซึ่งทีเนี้ยมันก็ตรงกับสเปคของแมนยูนะครับที่แมนยูต้องการสร้างทีมใหม่ นักเตะที่เข้ามาอายุก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่มากแล้วก็ใช้งานได้แบบระยะยาวนะครับเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าด้วยนะที่แมนยูกำลังมองหาเข้ามาเพิ่มเติมนะครับราคาไม่แรงจนเกินไปนะครับซึ่งเราจะได้เห็นกระแสข่าวออกมาแหละว่าแมนยูเนี่ยกำลังมองหาศูนย์หน้าที่เป็นพวกแบบประเภทดาวรุ่งที่สามารถ rotation ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็รวมถึงกองหน้าประเภทที่ซื้อมาแล้วก็ใช้งานได้เลยอะไรประมาณนั้นครับเข้ามาสัก 1-2 รายถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ซึ่งโฮโก้เนี่ยจะอยู่ใน list รายชื่อที่แมนยูมองว่าเป็นกองหน้าแบบประเภทแบบ rotation ได้นะฮะเน้นใช้งานแบบระยะยาวมากกว่านะครับเป็นพวกแบบบรรดาดาวรุ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะนี่คือข้อมูลของฮูโก้เอกิติเก้นะครับที่มีการเล่นกันออกมานะฮะก็วัยเพียงแค่19 ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ซีซั่นนี้กดไปทั้งหมด10 ประตูนะครับแล้วก็4แอสซิสต์จากการลงสนาม24 เกมนะครับนะก็ผลงานภาพรวมประมาณนี้นะครับส่วนข่าว gossip อื่นๆนะครับก็มีรายงานล่าสุด ในส่วนของมุซา ดิอาบี้นะครับเป็นปีกของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ฟอร์มร้อนแรงนะครับฟอร์มดีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยิงไปแล้ว12 ประตูแล้วก็11 แอสซิสต์ในช่วงซีซั่นนี้ครับ ก็ได้รับความสนใจจาก Manchester United นะครับรวมถึงอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับที่ให้ความสนใจ3ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยให้ความสนใจ ซึ่งราคาเนี่ยแรงพอสมควรนะครับคาดกันว่าน่าจะอยู่ประมาณ63ล้านปอนด์ได้นะครับถ้าเกิดทีมใดก็ตามให้ความสนใจนะฮะ ก็ติดตามกันนะครับ ส่วนในรายของทางเอริกบายี่นะครับความเคลื่อนไหวเรื่องของการย้ายทีมก็มีออกมาแบบเรื่อยๆนะครับตามรายงานล่าสุดว่ากันว่านิวคาสเซิลเป็นทีมล่าสุดนะครับที่ให้ความสนใจเอริกบายี่ไปเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้ครับก็จะเป็นการร่วมแจมกับทางลียงมาร์เซ่นะครับแล้วก็โรม่าจากลีกอิตาลีที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วยนะครับเอริกบายี่ก็มีโอกาสย้ายทีมสูงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแมนยูก็มีแผนการสร้างแนวรับรายใหม่เข้ามาเหมือนกันสร้างแนวรับให้มันแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนถ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนในรายของ มาเลเซียนะครับมาเลเซียเนี่ยในช่วงไม่กี่วันก่อนเนี่ยแมนยูมีข่าวนะครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการหรือว่าชื่นชอบฝีเท้าของแบ็ครายนี้ของทางเฟนูดนะครับแล้วก็อาจจะมีการแนะนำให้แมนยูไปเซ็นกันเข้ามาเพิ่มเติมในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับคือตอนนี้ว่ากันว่ามีความคืบหน้าระหว่างมาเลเซียกับทางลียงนะครับทีมจากลีกฝรั่งเศสนะฮะ ซึ่งมันก็หมายความว่าแมนยูเนี่ยจะช้าไม่ได้ครับถ้าเกิดสนใจแบบจริงจังเนี่ยคุณจะช้าไม่ได้ถ้าเกิดช้าลียงก็จะปาดหน้าได้สำเร็จนะฮะ โอเคนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ